ก็เป็นความรู้สึกที่ดีอะตัวเป็นปกติก็เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วเสิร์ตจะแบบจะใส่ชุดประมาณไหนสีอะไร ผมสีอะไรเดี๋ยวไปทำสีตามอะไรเงี้ยเอาให้มันเข้าชุดกันก็เลยอุ้มเลย
เขาเลยอุ้มเราเลยนาทีนั้น
จะได้เร็วๆลัดทางลัดไปเลย
อ๋อ
ก็อุ้มไปจนถึงเกือบถึงขึ้นรถเลยส่ง ส่งพยายามขึ้นรถแต่ว่า
หนึ่งค่ะพี่นัทครับมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อ้าว แม่วันนี้มาร่วมงาน Miss Earth
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมงาน
มางาน
Miss Earth นะคะ ก็เป็นมาร้องเพลงค่ะมาในฐานะนักร้องค่ะก็เชิญให้มาร้องเพลงแบบว่าสวยๆแบบว่าเหมือนกับว่าก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจเป็นความหมายดีๆ ให้กับให้กับทุกๆคนให้กับน้องๆด้วย แล้วก็ผู้ชมด้วยค่ะ
อืมเป็นร่วมงาน Miss Earth ครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะร่วมงานกับบนเวทีนางงามพี่นัท
ก็ดีนะนะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของของของงานด้วยแบบที่มันเคยนานแล้วสมัยก่อนก็จะของแกรมมี่อะนะคะ
อือฮึ
แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบในยุคนี้ก็ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งใช่ไหมคะก็มีหลากหลายมากขึ้นแล้วนัทก็รู้สึกว่าเอออันนี้เท่าที่รู้มาเขาก็มีประวัติมายาวนานแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เหมือนได้เป็นหนึ่งในในในงานของเขาก็ดีใจค่ะได้มาร้องเพลงให้ฟังกันด้วยค่ะได้ถ่ายทอดด้วย
อ่ะเรื่องตัวเองบ้างเรื่องโมเมนต์ประทับใจ
เออ <laughs> เร็ว
กับ
<laughs>
ไหมเร็วดีไหมเร็ว
กับพี่
เข้า
กับ
ดีไหม
เลยโห
กับพี่เต๋า
เข้าเร็วดี
พัว
ล่าสุดเออเห็นว่าเออแบบ
ค่ะ
มง
แฟนๆก็แบบอุ้ยดีใจภาพนี้มันกลับมาอะไรเงี้ยมิตรภาพอะไร
ได้มาร่วมงานกันอีกครั้ง
กับพี่เต๋าใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยเรื่องมิตรภาพใช่
moment ที่คอนเสิ
ตั้งแต่วันซ้อมเลยค่ะตั้งแต่วัน
ใช่
ร์ตอ่
ซ้อม
ค่ะ
า
ก็ดีนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลย เพราะว่าไม่ไม่ได้เจอไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อย แล้วก็มาเจอกันคอนเสิร์ตนี้เป็นวาระแบบสำคัญจริงๆอะมันแล้วมันเหมือนเป็นเป็นการโคจรมาเจอกันในรอบ
อือหือ
ค่ะ
หลาย ๆ ปี แล้วก็มันก็เราก็แบบเริ่มต้นจากการเล่นหนังกันมาด้วยกันตั้งถ้าใครย้อนดูก็ตั้งแต่น้ำใสใจจริง จนวันเวลาผ่านไปจนเราได้มาร่วมกันบนเวทีคอนเสิร์ตแบบนี้ แล้วมันก็เป็นยุคที่แบบทุก ๆ คนก็คิดถึงกันแล้วก็รอคอยกันพอเกิดแบบ moment แบบนี้ แล้วก็บังเอิญอะว่ามันเพลงเพลงนี้มันเป็น timing ตอนนั้นที่แบบว่าเออเป็นช่วงจังหวะชีวิตเราพอกับเขาพอดี แล้วมันเป็นเรื่องราวที่จริง ๆ เพลงมันก็ความหมายมันดีนะ มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเพลงเศร้าหรือว่าเป็นเพลงที่ที่ไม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 ่โอเคอ่ะมันมันเหมือนเข้าใจความรักเข้าใจชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วแล้วนะก็มองว่าเออเขาก็คงจะรู้สึกแบบ มันเหมือนกับมันมันมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะเท่าที่ทุกคนสัมผัสก็คงน่าจะแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในรอบกี่ปีคะแม่ที่ได้มาขึ้นเวทีด้วยกัน
เออถ้าขึ้นเวทีด้วยกันก็หลายปีค่ะก็ก็ร่วมร่วมแบบเกือบเกือบยี่สิบเพราะว่าเพลงนี้มันก็ก็เป็นสิบกว่าปีแล้วอะสิบไปปลายปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหตุการณ์มันยาวนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มันก็เออกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เออแอบดีใจเหมือนกันมันก็จะมีเวอร์ชั่นที่น้องๆน้องรุ่นใหม่อะเขาไปร้องแบบน้องผู้ชายยิ่งเป็นผู้ชายร้องมันก็ยิ่งได้
ยี่สิบไหม นาน
feel ไปอีกแบบนึงนะไม่ค่อยได้ได้ยินผู้ชายร้องเพลงนี้กันสักเท่าไหร่ค่ะ
อย่างอย่างณหลังเวทีเรามีแบบโอกาสได้พูดคุยอะไรกันไหมแบบว่า สารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีค่ะมีตั้งแต่ช่วงก่อนซ้อมตอนเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ทำตัวเป็นปกติก็เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วอะนะคะแล้วก็เขาก็จะมีมาถามว่าเออคอนเสิร์ตจะแบบ
อืม
จะใส่ชุดประมาณไหนสีอะไรผมสีอะไรเดี๋ยวไปทำสีตามอะไรเงี้ยเอาให้มันเข้าชุดกันแบบจะให้ดูแบบ match เขาก็แบบเออเหมือนไปทำการบ้านเนาะ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยวไปถ่ายละครต่อเดี๋ยวไปย้อมกลับเป็นสีปกติอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เขาก็ทุ่มเทกับกับคอนเสิร์ตนี้เหมือนกับแบบทุกๆคนน่ะแหละค่ะอืม
หลายคนหลายคนเห็นโมเมน moment แซวกันน่ารักอะไรอย่างงี้ฮะ
ค่ะก็
บนเวทีอะครับ
เออ
มันก็ด้วยเพลงด้วยมั้งคะนะว่าพอเป็นเพลงปุ๊บมันก็เหมือนแบบเออเราก็เราก็แต่งเพลงนี้ให้เขาจริงๆอะ <laughs> มันเป็นเพลงแบบใน moment นั้นของของชีวิตเราทั้งคู่แบบนั้นแล้วก็แล้วเขาก็มีเพลงของเขาโลกทั้งใบหรืออะไรเรารักไม่ช่วยอะไรมันก็ พอดีอะมัน merge กันพอดีค่ะ
อืม
มันก็โอเคค่ะ
เห็นก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลก็คือ คลิปด้านเบื้องหลั
อ้ำมาเหรออ๋อ
งเออ
อันนั้นก็ชีวิตจริงแล้วปัจจุบันก็โอเคมันก็อีกแบบนึง
เออ ชีวิตจริงที่เขาแบบมองอยู่อะไรอย่างนี้น่ารักมาก
จริงๆ อย่างที่ที่เห็นนะนะก็นัดก็แบบ ก็จะจะมี moment กันอย่างเงี้ยอยู่อยู่อยู่เรื่อยๆ คือเหมือนว่าพอมีงานมีคอนเสิร์ตทีก็มาให้กำลังใจมาให้ดอกไม้จริงๆมันเป็น moment ปกตินั่นแหละแต่พอดีว่า คือนัทก็เป็นคนขี้เล่นไงแต่ผู้ชายเขาก็ขี้อาย <laughs> ไอ้นี่ก็ แนวจะแบบว่าทำให้มันดูแบบสนุกสนุกอะเพราะว่า นัทว่าเราเราอย่าไปซีเรียสอะไรกับชีวิตมากอะคือเขาให้มาเราก็ดีใจ เราก็แสดงออกรู้สึกไงเราก็แสดงออกไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีคนเขาแบบเออถ่ายให้เห็น moment หน่อยว่าเออ แบบเออเขาเขา
ฉันดูอยู่เออ
ให้กันแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็คงแบบรู้สึกว่าเออรอบนี้เหมือนคอนเสิร์ตนี้มันมันดูมีอะไรที่น่าสนใจเขาก็เหมือนแบบมาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น moment ที่ที่ดีไปอีกแบบนึงค่ะ <laughs> ให้กำลังใจกันอยู่เรื่อย
อืม
มันก็มีเบื้องหลังที่เอ่อทางพี่อ้ำเขาก็ดูเราร้องเพลงกับพี่เต๋าด้วยอันนี้มีโอกาสได้เห็นคลิปไหมครับ
ๆอ๋อค่ะ ก็เห็นนะคะเห็นเห็นเห็นตอนหลังๆเนี่ยแหละเพราะว่าเขาว่าได้แบบได้บัตรมาแบบบัตรแบบมันหายากเนอะเขาก็ไปอยู่ชั้นบน่
ใช
อ่า
ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็คงถ่ายแบบมองไปก็ก็คงเป็นเหมือนผู้ชมท่านหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า <laughs> เพียงแต่ว่ามันก็เป็นเป็นบังเอิญว่ามันเป็น moment ตรงนั้นเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วอะเขาก็พี่น้องกันอยู่ในวงการเดียวกันรู้จักกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานกันแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลย
อืม
เหมือนกับว่า ไม่ไม่มีอะไรนะนัดดูก็ดูดูว่าปกติดีค่ะใช่
ครับ เขาชื่นชมเรายังไงบ้างครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ย่ำใช่ไหมคะก็
พี่อ้ำครับ
เขาก็ชื่นชมนะเขาบอกเออเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีสนุกอย่างเงี้ยก็เห็นว่า คอนเสิร์ตมันก็ใช้เวลานานอยู่เขาก็เหมือนปลื้มใจแทนนักร้องอ่ะคนแบบเหมือนเป็นมาให้เป็นกำลังใจเหมือนคนหลังบ้านนะเขาก็เหมือนแบบเออ support อะว่าคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จคนแบบชื่นชอบเยอะอย่างเงี้ยมีคนพูดถึงเยอะเขาก็เลยแบบว่าเออ
อืม
happy ไปกับเราด้วยอะไรเงี้ย
ยังเต้นสะบัดเหมือนเดิม
อะไรนะคะ
<laughs> ยังบนเวทียังเต้นสะบัดเหมือนเดิมพี่นัท
ก็ไม่ยั่นนะคะก็เหมือนเดิม
<laughs> เป๊ะเหมือนเดิม
<laughs> ก็ เราก็เขาเรียกไงอะพอขึ้นเวทีมันก็มันก็สนุกแล้วมัน joy แล้วอะเพราะว่าคนดูเขาแบบโอ้โหเขามาเต็มขนาดนั้นเราก็เราก็ไม่กักอะไรอะค่ะอะไรที่แบบเราสามารถจะมีอะไรทำให้เขามีความสุขได้เขาก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกันมันเหมือนกับว่าเป็นเป็น
อืม อืม
moment เป็นคอนเสิร์ตแห่งแห่งยุคอะยุคยุคแบบมัน
เออ
comeback อะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเอ่อที่
อีกครั้งหนึ่งประวัติศาสตร์จริงๆเป็นปรากฏการณ์จริงๆ
เออก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่กระชับมิตรของทั้งสองค่ายสร้างความสัมพันธ์อันดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ อยากอยากดูอีกอยากเล่นอีก
เออ
<laughs> อยากดูอีกไหม <laughs> ไหวสิไหวไหวคนดู
มีอีกก็ยังไหวใช่ไหม อ่าฮะ
แต่
คนดูยังไม่ได้ดูกันอีกเยอะนะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
อย่างนี้เราจะมีแบบเออซิงเกิลมงซิงเกิลใหม่เพื่อแบบอ่ะรออนาคตอย่างนี้ไหมฮะ
ก็อยากมีนะซิงเกิลนะแต่ยังไม่แบบยังหายังหาคนทำอะไรยังไม่ไม่ได้เลยก็คือเหมือนจริงๆมัน ก็ก็ไม่ได้ว่าอยากจะไม่มีนะอยากมีแต่ยังแบบยังหาจุดอยู่ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อมาได้นะใครอยากจะไปทำอะไรด้วยเสนอได้เรายังร้องเพลงได้อยู่
เพราะดูแฟนๆคิดถึง
<laughs> ยุคนี้ก็ลองร้องได้เพราะนัทมองว่าจริงๆอ่ะเพลงอ่ะมันควรจะ blend แบบยุคยุคเรากับยุคยุคความเป็นเราที่เป็นเราอ่ะผสมผสานกับยุคนี้เดี๋ยวนี้
อืม
อืม
เพลงแบบนักร้องศิลปินเก่งกันเยอะนะเขาก็แต่งกันเองได้แต่นัท ไม่ไม่ค่อยมีความสามารถทางด้านการแต่งไงแต่ว่าสามารถฟังได้หรือแบบจอยได้จอยจอยได้นะอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะชอบ
ล่าสุดที่ไปที่ประเทศลาวเป็น
อ๋อค่ะคอนเสิร์ตใช่ค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้เองค่ะ
อะไรยังไงครับพี่นัท เป็น ครับ
ก็ไปไปที่เอ่อสปปลาวค่ะเขาก็เหมือนมีมีเป็นเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขานัทก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะก็มีมอสมีนัทมีมีพี่เต๋าแล้วก็มีพี่ใหม่ค่ะวันนั้นก็ไปไปเชียร์เหมือนกันแต่ว่า
อ่า เออ อ่า อ่าคุณน้ำก็ไป
<laughs> แต่ว่า
แถมคุณน้ำยังอุ้มพี่นัทลงจากบันไดด้วยนะคะอันนี้ยังไงคะโมเมนต์
โอ้ยเห็นเร็วจังเลยอ่ะ
โมเมนต์มันหวานจังเลยค่ะ
โอ้ ยมันอย่างนี้คือประเด็นนะคือเหลืออีกสองเพลงค่ะแล้วเป็นนัทจะต้องขึ้นเวทีแล้วแล้วนัทจะไปอยู่อีกตึกหนึ่ง แล้วไอ้ตึกนั้นน่ะแล้วจะต้องขึ้นรถตู้เพื่อที่ไปหลังเวทีแล้วมันมีเวลาสองเพลงก็ประมาณแบบ สี่แบบประมาณหกเจ็ดนาทีเท่านั้นเองก็ใส่รองเท้าปึ๊บแล้วเขาก็เลยแบบแล้วบันไดมันชันมากอะค่ะชันเหมือนแบบบันไดแบบเหมือนพรมแดงแบบชันๆแล้วนัทใส่ส้นสูงประมาณเนี้ย
แล้วเราใส่ส้นสูง อืมอืม อืม
<laughs> บอกพี่อ้ำ หนูจะช้าเดินช้าๆเพราะว่าต้องเกาะเขาไปอย่างเงี้ยเขา
ไม่ไหวนะ
อ่าอ่า
ก็เลยอุ้มเลยจะได้เร็วๆลัดทางลัดไปเลยอย่างเงี้ยก็อุ้มไปจนถึงเกือบถึงขึ้นรถเลยส่ง
เขาเลยอุ้มเราเลยนาทีนั้น อ๋อ อ่า ดูดู
ส่งพยายาม <laughs> ขึ้นรถแต่ว่าก็ก็ดีค่ะก็ดีทุ่นแรงเลยก็เขาใช้กำลังให้เป็นประโยชน์
อ่า
มีแรงก็ต้องใช้ไป
<laughs> ทันเวลาพอดีใช่ไหมคะ
<laughs> เราก็เป็นแบบว่า
เออ
แบบว่า ก็อย่างเงี้ยค่ะอยากทำก็ทำให้เถอะมันมันเป็นช่วง short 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 time
พวกเราจะมีแบบมี moment หวานๆให้เห็นกันตลอดตลอดเนาะเออ
ก็ประมาณนั้นแหละแบบก็ ช่วงช่วงเนี้ยก็มีมีไปไปเรื่อยๆอะค่ะแบบว่าแต่จริงๆก็ไม่ได้แบบนี้ทุกวันหรอกค่ะ
อืม อ่า
อืมมันก็เป็นเหมือนถ้า ถ้ารู้สึกอะไรก็ก็ก็บอกเพราะว่านัทเป็นคนที่ชอบเล่นชอบแบบเป็นคนขี้ขี้เล่นอยู่แล้วแต่พี่อ้ำก็จะแนวดูเขาจะนิ่งๆไงแต่จริงๆเขาก็เขาก็เป็นคนสวีทนั่นแหละ
อืม มีหลายคนแอบมาถามเคล็ดลับไหมครับพี่พี่นัทแบบอา
ไม่ไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกค่ะนัทก็ว่าจริงๆอ่ะต่างคนก็มีพื้นที่ส่วนตัวนั่นแหละนะเพราะว่าความรักอะพอมันอยู่กันไปยาวๆมันก็จะเริ่มมีบ้างแหละมันก็จะแบบเฉยๆอะมันไม่ได้แบบมีอะไรตื่นเต้นหวือหวาแต่ว่ามันอาจจะด้วยพอเรามีงานอะไรที่เป็น
ลงใจยังไง อืม
moment นะคะเขาก็มาให้กำลังใจแล้วมันมีมันมี
อืม
moment ดีๆอะแล้วนัทว่าจริงๆความรักอะควรจะแสดงออกอ่านัทว่าไม่ว่าคู่ไหนอะถ้าเออแสดงออกเรารู้สึกอะไรไม่ว่าจะเป็นในฐานะแฟนหรือฐานะครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยพอมันแบบว่าไม่ไม่อยู่กับตัวเองมากจนเกินไปอะหันมามองคนข้างๆว่าเขารู้สึกอะไร
อา อืม อืม
เขายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีนัทว่ามันก็ทำให้มันความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะกับนัทว่ากับทุกๆเอ่อทุกๆสถานะใช่ก็อยากฝากว่าความรักมันมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะอืมก็รักกันแบบ
อืม
มีอะไรรักกันก็รีบบอกกันเถอะค่ะรู้สึกอะไรก็รีบรีบพูดกันไม่ต้องไม่ต้องเก็บแล้วก็อย่าทิฐิมานะกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่นัทพี่นัทอันนี้โทษทีอันนี้เราแต่งงานมากี่ปีแล้วพี่
ถ้าแต่งงานก็จะร่วมเอ่อจะจะสิบแล้วค่ะก็ทั้งหมดก็ตอนนี้ก็น่าจะสิบสิบสี่จะเข้าสิบห้าปีแล้ว
อ๋อ ถ้าสิบสิบกว่าปีอย่างเงี้ยมันยังมีอะไรต้องปรับอีกไหมพี่
มันก็มีปรับแต่ว่าไม่มากเท่าถ้ามันจะเป็นช่วงที่ต้องปรับเยอะกับนั้น
หรือว่าแบบ อ๋อ
ผ่านตรงจุดนั้นไปแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับแบบ
อืม
stable แล้วมันก็แบบเออง่ายๆเขาอยากไปทำอะไรของเขาชอบเขาไปเลยแล้วนัทอ่ะเป็นคู่ที่ไม่ตัวติดกันตลอดสังเกตว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่อ้ำไปนู่นนะไปนี่แล้วมันเป็นอีเวนต์เท่านั้นเองบางงานก็มาจอยมาเจอกัน
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ไม่พื้นพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองต้องมีอะไรอย่าง
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นคู่แบบโอ้ต้องติดต้องตาม
อืม
แต่ว่าเออแต่เขาก็ใส่ใจเราเหมือนมีอะไรเขาจะโทรหาเรา มันเหมือนแบบแล้วเราก็อยู่นอนด้วยกันทุกวันอันนี้แบบไม่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเออยังเป็นคู่ที่ยังนอนแบบ ยังรับกันได้ในจุดที่ว่านอนด้วยกันเพราะบางทีก็เริ่มมีแบบ เสียงกรน เปิดไฟอะไรมันก็จะเริ่มมีเอ่อภาวะของเขาเรียกบางทีอยากจะแบบว่าเดี่ยวๆอะไรเงี้ยแต่ว่ายังยังไม่ถึงจุดนั้นยังยังแบบ
อ่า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  อ่า
feel แบบว่าเขาจะรู้แล้วว่าถ้าเวลาเน็ตนอนเงี้ยเขาก็จะไปอยู่ห้องอื่น
อ๋อ
อ่าหรือนะบอกเวลานี้หนูจะนอนแล้วนะเขาก็เขาก็จะไปดูซีรีส์ห้องอื่นแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องก็นอนด้วยกันมันก็อาจจะดูยังรู้สึกยังมีอะไรคนอยู่ข้างๆให้มาแบบ
อืมอืมอืม
อา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นอีก
โอเค
สนใจ
สีสันรสชาติหนึ่งไปค่ะ
เออโอเคครับพี่นัทคร
ขอบคุณนะค
ครับพี่นัทขอบัคุณมากเลยครับขอบคุณ
บ
ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่นัทจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังนิดนึงมันติดไมค์พี่